จนกระทั่งนายพลระดับสองดาวก็มีการถูกส่งไปยังไนเจอร์ เพื่อต้องการมาจัดการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการถอนทหารนะครับ จนกระทั่ง สหรัฐอเมริกา ก็ยอมนะฮะที่จะต้องถอนทหารออกจาก ประเทศไนเจอร์ตรงนี้ไป ทหารที่มีการถอนออกมาจากไนเจอร์ครับก็คงถูกส่งไปประจำการที่เยอรมนี แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับสิ่งนี้ มันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังที่จะพ่าย สมรภูมิด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับในภูมิภาคตรงนี้ ก็อย่างที่ผมกล่าวว่า มหาอำนาจนั้นมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงครับแล้วก็ชัดเจนกันมากขึ้น ในแง่ของการขยายอิทธิพลนะครับในแต่ละฝ่าย ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวหนึ่งครับก็จะเป็นประเด็นทางด้านของการเมืองแล้วก็ทางด้านการทหารครับ จะต้องนำมาพูดถึงกัน เราจะเรียกได้ว่าตั้งแต่ การมาสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับ มันทำให้ ภูมิรัฐศาสตร์ทางด้านของการเมืองโดยเฉพาะในหลายภูมิภาคครับ ต้องเปลี่ยนแปลงไป หรือบางทีก็ต้องเข้าสู่สภาวะสงคราม ก็ปรากฏเป็นข่าวมาเห็นครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับเราก็จะได้เห็นว่า บทบาทระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนกับรัสเซียนะครับมีบทบาทที่มันชัดเจนมากขึ้น ทั้งสามฝ่ายนี้ครับเรียกว่าเป็นคู่ปริปักษ์ โดยเฉพาะรัสเซียกับสหรัฐและสหรัฐกับจีน รวมถึงความเป็นมิตรกันระหว่างจีนกับรัสเซีย บทบาทมันค่อนข้างจะชัดเจนมากเมื่อจะนำมาเปรียบเทียบกับสมัย อดีตประธานาธิบดีคนก่อนๆครับ การเยือนระหว่างสหรัฐกับจีนนั่นก็ยังคงมีกันอยู่หรือแม้แต่การเยือนระหว่างสหรัฐกับรัสเซียก็ยังคงมีกันอยู่ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับ การเยือนกันระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย มันเริ่มที่จะห่างหายกันไปแล้วครับมันแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมา ประเทศมหาอำนาจนั้นนอกเหนือจากการเดินเกมยุทธศาสตร์นะครับทางด้านของการเมืองที่มีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะจากทั้งสองขั้วแล้วครับ มันก็ยังคงส่งผลไปตามพื้นที่อื่นๆที่เป็นทวีป ก็คงมีการแย่งชิงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะฉะนั้นอเมริกาเองนั้นก็ต้องการมีบทบาท ในภูมิภาคต่างๆในขณะที่จีนกับรัสเซียนั้นต่างก็ต้องมีการเร่งฝีเท้าครับต้องการจะนำประเทศต่างๆมาเป็นพวกให้ได้ ซึ่งก็ถือว่าการเดินเกมที่มาจากทั้งสองฝ่ายนั้น ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ จีนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ รัสเซียก็ประสบความสำเร็จ ทีนี้มันก็มีอีกในภูมิภาคหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยที่จะมีการพูดถึงกันมากนัก โดยเฉพาะในแถบของแอฟริกา มันก็มีประเด็นหนึ่งครับที่จะต้องมีการนำมาพูดถึงกันฮะที่อเมริกานั้นต้องเสียท่าให้แก่รัสเซีย มันก็เป็นผลพวงมาจากประเด็นทางด้านของการเมืองแล้วก็ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ คือในอดีตที่ผ่านมานะครับฐานสหรัฐเนี่ยได้เคยถูกส่งเข้าไปประจำการที่ประเทศไนเจอร์ ก็มีการตั้งกันเป็นกองทหารนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาครับกลับกลายเป็นว่ารัสเซียเนี่ยก็มีการเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าวได้ จนในท้ายที่สุดนะฮะกองทหารที่มาจากทั้งสองประเทศนี้ครับ จะต้องมาใช้พื้นที่ร่วมกัน คือผมต้องการจะหมายความว่า เดิมนั้นทหารสหรัฐนะครับก็เคยประจำการอยู่ที่นี่ แต่ว่าทำไปทำมาครับรัสเซียเนี่ยมาที่หลัง ก็ต้องมาประจำการอยู่ที่นี่ ภาพที่มันปรากฏก็คือว่า กองทหารรักษาการของสหรัฐถือปืน ในขณะที่กองทหารรักษาการของรัสเซียก็ถือปืน คือต่างฝ่ายเนี่ยนะฮะต่างก็จ้องหน้ากันมองหน้ากัน ในระยะที่ห่างกันพอสมควร แล้วเรื่องนี้ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนะ อารมณ์ของมันนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับที่หมู่บ้านปันมูลจอมนะครับ ที่กองทหารรักษาการระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยก็มาใช้พื้นที่ร่วมกัน ทหารทั้งสองฝ่ายนั้นต้องมองหน้าใส่กันและกัน ที่ดูแล้วไม่มีความเป็นมิตรต่อกัน ทางด้านของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนั้นได้มีการมาเปิดเผยว่า กองทหารรัสเซียครับตอนนี้ก็กำลังเข้ามายังพื้นที่ฐานทัพอากาศไนเจอร์ มันก็เป็นพื้นที่เดียวกันกับที่กองทหารสหรัฐเคยประจำการอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับการมาสำหรับทหารรัสเซียนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับทหารอเมริกัน คือแต่เดิมนั้นทหารอเมริกันเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ที่โรงจัดเก็บอากาศยานในฐานทัพที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันก็มีพื้นที่ติดกับสนามบินนานาชาติฮามานีที่กรุงนิอาเมในประเทศไนเจอร์ แต่ว่าในขณะเดียวกัน เมื่อกองทัพรัสเซียครับได้มีการส่งกำลังพลเข้ามา ก็ส่งกำลังพลเข้ามาอยู่ใกล้เคียงกับฐานบินที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่สหรัฐอเมริกานั้นประจำการอยู่ เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มาจากเพนตากอนก็ได้มีการเอามาระบุว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่ค่อยที่จะสู้ดีมากนักครับ แต่เขาก็บอกว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะอยู่เพียงเวลาอันสั้นครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นต้องดำเนินการส่งนายพลสองดาวครับเข้าไปจัดการ ทีนี้การจัดการดังกล่าวซึ่งหมายความว่าสหรัฐอเมริกาต้องถอนตัวเองนะครับ ออกจากฐานทัพอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่รัสเซียมีการเข้ามาในปัจจุบันนี้ครับ ก็ต้องโยกย้ายไปยังฐานทัพอากาศที่ สองศูนย์หนึ่ง และฐานทัพอากาศที่ สองศูนย์หนึ่ง นั้นทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยครับเคยได้มีการลงทุนเม็ดเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เพื่อให้กองทหารสหรัฐเนี่ยครับมีการเข้ามาคุมพื้นที่ ไปจัดการกับพวกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ รวมถึงปฏิบัติการการใช้โดรน ทีนี้เมื่อประมาณกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ครับมันก็มีการเข้ามาปรึกษาหารือกันครับระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในฝั่งของสหรัฐ และก็ไนเจอร์ครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นครับเจ้าหน้าที่ของไนเจอร์นั้นได้มีการแจ้งว่า อีกไม่นานนะครับมันจะมีกองทหารรัสเซีย มาอาศัยอยู่ตรงบริเวณฐานทัพเดิมครับที่อเมริกาเนี่ยประจำการอยู่ ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ขอร้องให้ ฝั่งอเมริกันนั้นต้องถอนทหารออกจากดินแดนไนเจอร์ คือหมายถึงว่าไม่ต้องการให้โยกย้ายนะครับไปยังฐานทัพอากาศที่สองศูนย์หนึ่งละต้องการให้ถอนทหารออกจากประเทศนี้ไป หลังจากที่ไนเจอร์นั้นได้มีการประกาศยกเลิกความร่วมมือทางทหารระหว่างกัน ซึ่งเขาก็ต้องการให้รัสเซีย เข้ามามีบทบาทนะครับในประเทศนี้ และก็ต้องการเรียนเชิญให้ทางฝั่งของอเมริกานั้นกลับบ้านไปก่อน นี่คือการส่งสารที่มันอย่างชัดเจน แต่ว่าอเมริกาดูแล้วว่าน่าจะดื้อแพ่งครับ ก็ไม่อยากที่จะมีการถอนทหารออกไป ก็ยังคงอยากที่จะ ส่งทหารนะครับมาประจำการอยู่ที่นี่ จนกระทั่งนายพลระดับสองดาวก็มีการถูกส่งไปยังไนเจอร์ เพื่อต้องการมาจัดการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการถอนทหารนะครับ จนกระทั่ง สหรัฐอเมริกา ก็ยอมนะฮะที่จะต้องถอนทหารออกจาก ประเทศไนเจอร์ตรงนี้ไป ทหารที่มีการถอนออกมาจากไนเจอร์ครับก็คงถูกส่งไปประจำการที่เยอรมนี แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับสิ่งนี้ มันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังที่จะพ่าย สมรภูมิด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับในภูมิภาคตรงนี้ ก็อย่างที่ผมกล่าวว่า มหาอำนาจนั้นมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงครับแล้วก็ชัดเจนกันมากขึ้น ในแง่ของการขยายอิทธิพลนะครับในแต่ละฝ่าย